ต้องไหมคะวินที่เข้ามาทับซ้อนเส้นทาง
ครับคือจริงๆแล้ววินมอเตอร์ไซค์นี่นะครับเดิมทีเนี่ยตามกฎระเบียบของเขาตั้งแต่ปี 46 ในที่เขาตั้งกันมาเนี่ย ก็จะเป็นวินที่ถูกต้องนะฮะส่วนวินที่เกิดหลังจากนั้นมาเนี่ยก็จะวินที่ไม่ถูกต้องตามระเบียบการเนี่ย ถ้าหากจะมีการจัดตั้งวินใหม่เนี่ยคณะอนุกรรมการก็จะต้องเชิญตัวแทนวินที่มีอยู่เดิมเนี่ย
ค่ะ
เข้าไปรับทราบด้วยว่าเข้ามาขอตรงเนี้ยมันกระทบกับพวกคุณไหมนะฮะถ้าทางวินเขาบอกว่าไม่กระทบครับตั้งได้
ค่ะ
มันถึงจะมีการอนุญาตให้ตั้งได้แต่อันนี้เนี่ย คือมีการคัดค้าน แต่ยังตั้งอยู่เนี่ย ทางคณะอนุกรรมการก็จะมีความผิดนะฮะเพราะว่า
ค่ะ หลักเกณฑ์บอกไว้ชัดเจนใช่ไหมคะถ้าเกิดมีการคัดค้านจากวินเก่าที่อยู่ในพื้นที่เดิม
ครับครับ ครับ
ก็จะยังไม่สามารถตั้งได้
ครับ นะนี่ฮะหลักเกณฑ์ตามนี้เขาก็มีการพิจารณาการจัดระเบียบรถจักรยานยนต์รับจ้างเนี่ยอันนี้คือทางคณะกรรมการในส่วนกลางก็คือกทมเนี่ยจะเป็นคนประชุมในเรื่องกฎระเบียบทั้งหมดนะครับสมัยนั้นก็จะมีท่านสมัครใช่ไหมครับก็ท่านทักษิณเนี่ยที่เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยท่านก็จะ
ค่ะ ค่ะ
มีกฎระเบียบแล้วก็จะมีกฎหมายตัวนี้ออกมาหลังๆมาก็เลยมามีการ
ค่ะ
ทางคณะกรรมการปี 50 เนี่ยเขาก็จะมีมติในที่ประชุมออกมาว่าการจัดตั้งวินใหม่ทั้งหมดเนี่ยเพื่อที่ไม่ให้ทะเลาะกันใช่ไหมครับเขาก็จะมีกฎระเบียบว่าต้องไม่มีผลกระทบกับวินข้างเคียง
ค่ะ
หมายถึงว่าวินที่มีอยู่เดิมใช่ไหมครับต้องมีระยะห่าง ไม่ต่ำกว่า70 เมตรอันนี้ก็คือท้องที่ในการรับจ้างบรรทุกคนโดยสารเนี่ยต้องไม่ทับซ้อนกันต้องลึกเข้าไปอีกอย่างเงี้ยเนี่ยกฎเขามีระเบียบชัดเจนแต่เผอิญว่า
ค่ะ ค่ะ
หน่วยงานที่อนุญาตเนี่ยผมก็ไม่ทราบว่าเขารู้กฎระเบียบกันแค่ไหนนะครับแต่ว่าเท่าที่พวกผมต่อสู้กันมาเนี่ยก็คือเป็นเรื่องแบบนี้
ค่ะ
เรื่องที่ว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมจาก กลุ่มคนที่ อ้างว่าเป็นผู้มีอำนาจในท้องถิ่นนะครับ
ค่ะ
ก็จะทำกันอย่างนี้ครับ
วินใหม่ที่ตั้งขึ้นมาเนี่ย ตั้งขึ้นมาหลังจากปี 46 ก็ถือว่าเป็นวินใหม่แล้วเพราะว่าวิน 46 ที่ตั้งขึ้นมาในปี 2546 นั้นถือว่า
ครับ
มีการลงทะเบียนอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
ครับ
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะแล้ววินใหม่ที่เกิดขึ้นมาบอกได้เต็มปากไหมคะว่า มีกลุ่มผู้มีอิทธิพลและมาเฟีย
คือวิน
เป็น คอยดูแลคุ้มครองอยู่
ครับมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ <coughs> คณะกรรมการเนี่ยเขาอนุญาตให้จัดตั้งวินใหม่ในปี 50 เนี่ย
ค่ะ
มีอยู่ปี 50 เนี่ยเขาก็จะมาออกกฎระเบียบเนี่ยครับว่าอย่างวินบางทีเนี่ย มันมีตึกขึ้นมานะฮะก็จะมีคนที่เขาอยู่ในซอยเนี่ยได้คือไม่มีรถบริการเขาก็จะไปขอจัดตั้งวินใหม่อันนี้ถ้ามันไม่กระทบกับวินเก่าเนี่ยเขาก็อนุญาตได้ในปี
ค่ะ
50 นะครับเพราะว่าการที่จะขออนุญาตจัดตั้งวินใหม่ในกรุงเทพเนี่ย
ค่ะ
คณะอนุกรรมการเนี่ยรับเรื่องก็จริงแต่คณะอนุกรรมการก็ต้องเอาไปให้คณะกรรมการกทมเป็นผู้ตัดสินใจอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
ถ้าคณะกรรมการกทมเนี่ยเขาเห็นว่ามีวินข้างเคียงร้องคัดค้านเนี่ยเขาก็ไม่อนุมัติ แต่บังเอิญว่าคนที่มาขอจัดตั้งวินใหม่เนี่ย ไม่ใช่ว่าเขาขอเสร็จแล้วเขาค่อยไปวิ่งเขาวิ่งเสร็จแล้วเขาค่อยไปขอ
ค่ะ อืม
ถึงได้ไม่ได้เขาก็วิ่งมันก็เลยมีปัญหากันอยู่อย่างนี้ครับ
อืมอนุกรรมการที่มีหน้าที่พิจารณา
ครับ ครับ
ส่วนใหญ่มาจากไหนอะคะ
คืออนุกรรมการนี้หลักๆเลย ก็จะมีผอ.เขตเป็นประธานนะครับก็จะมีผู้กำกับการสน.นั้นแล้วก็จะมีตัวแทนจากขนส่งเข้ามาก็จะมีตัวแทนของชุมชน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ตัวแทนวิน
อืม
ฮะแต่ที่ผ่านมาเนี่ยเขาไม่เคยให้ตัวแทนวินเข้าไปร่วมประชุมด้วยเลยนะเขาก็จะตัดสินใจของเขาเองพอตัดสินใจไปแล้วเนี่ยทางวินเองก็มองว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
เขาวิ่งทำมาหากินในกฎระเบียบเขาก็บอกว่าต้องมีตัวแทนวินเดิมที่มีอยู่เนี่ย
อืม
ต้องเข้าไปนั่งเป็นผู้พิจารณาด้วยแต่คณะอนุเนี่ย
ค่ะ
เขาก็จะไม่ให้วินเข้าไปร่วม
ค่ะ
นะเขาก็จะตัดสินใจเขาเองมันก็เลยเกิดปัญหาเนี่ยฮะ
ลักษณะเช่นเดียวกันกับวินอัมพรไพศาล
ครับ ครับผม
ที่ไม่เคยได้รับรู้
ฮะ
ว่าจะมีวินใหม่ มาตั้งอยู่ใกล้ๆเลย
ครับ
แล้วก็มีการไปขอลงทะเบียนไปขอจัดตั้งรับรองถูกต้องตามกฎหมายแล้วเรียบร้อยเลย
ฮะ คือนี่แหละฮะคือสิ่งหนึ่งที่ทางวินเราเองที่หาเช้ากินค่ำที่พูดอะไรไม่ได้เลยก็คือนักการเมืองท้องถิ่น
ค่ะ
มักจะใช้อิทธิพลไปขอจัดตั้งแล้วก็ทางหน่วยงานราชการเองเนี่ยก็ไม่เคยมาถามว่าทางวินที่เขาวิ่งอยู่เนี่ย
อืม
เขาเดือดร้อนไหม
ค่ะ
จู่ๆคุณไปอนุมัติอย่างนั้นเนี่ยมันก็มากระทบกับวินที่เขามีอยู่เดิม
ค่ะ
ถ้าว่ากันไปแล้วคือมันไม่ถูกต้องนะครับ
อืม
คือผู้ที่อนุมัติเนี่ยก็ต้องรับผิดชอบ
ค่ะ
คุณอนุมัติไปได้อย่างไรเนี่ยในเมื่อเขาคัดค้านอยู่เนี่ย แต่ว่าอำนาจของต่างจังหวัดเนี่ยมันก็จะอยู่ที่ผู้ว่ารองผู้ว่าจะมอบให้ใครก็ว่ากันไปใช่ไหมครับก็อย่างนายอำเภอหรือว่ากำนัน
ค่ะ
มันไม่ใช่เฉพาะวินนี้นะครับวินวัดพระเงินที่อยู่นี่ฝั่งนี้เยอะเลยครับวัดพระเงินก็มาวัดพระเงินนี่ก็ เขาขออนุญาตจาก หมู่บ้านเอื้ออาทรก็อนุญาตกันหมดแล้วแต่มันไปติดอยู่ตรงที่ว่าต้องให้กำนันเซ็น
ค่ะ
เผอิญว่ากำนันพอรู้ว่าจะมีการพอรู้ว่าตัวเองมีอำนาจกำนันก็ไม่เซ็นกำนันก็ตั้งวินใหม่เลย
อืม ค่ะ
อันเนี้ยสุดท้ายแล้วเขาก็ต้องจ่าย
อืม
ให้กับกำนันประจำท้องที่เนี่ยก็คือคันละ200 บาทต่อเดือนอันเนี้ยมันเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้
ค่ะ
ผู้ที่ เป็นนักการเมืองท้องถิ่นเนี่ยทำมาหากินตรงนี้อยู่นะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องจริงที่มาร้องในเยอะส่วนวินที่ไม่มาร้องนี่ก็เพราะว่าร้องไปแล้วก็ถูกทำร้ายถูกข่มขู่เขาก็ไม่อยากมาคือไม่มีใครที่อยากจะทะเลาะกับคนพวกนี้นะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
วินไหนที่เขาทนไม่ได้จริงๆเขาถึงจะออกมาครับ
ค่ะ พอทนไม่ได้แล้วเนี่ยเราก็ไปแจ้งตำรวจ
ครับ
ตำรวจช่วยได้มั่งไหมคะ
<laughs> ตำรวจนะครับบางทีก็นะฮะคือ เท่าที่มาร้องที่ผมเนี่ยก็เพราะตำรวจช่วยไม่ได้เขาถึงมานะครับแต่ว่าก็ร้องไปแล้วก็บางคนก็ช่วยได้มั่งนะฮะบางคนก็ตำรวจบางมันก็มีตำรวจบางนายไม่ใช่ตำรวจทุกคนหรอกนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ตำรวจดีก็มีเยอะแต่พอดีตำรวจเองเนี่ย เขาก็จะไม่ว่ากันนะฮะก็คือว่า อย่างสน.นึงเนี่ยก็จะมีอยู่คนสองคนอย่างเงี้ยฮะก็จะเป็นคนที่เขาดูแลเรื่องพวกนี้อยู่นะฮะ
ค่ะ อืม
พอบางทีเนี่ยผมก็เคยถามพี่ๆตำรวจนะที่เขา ผมก็ถามพี่รู้เรื่องไหมอย่างเนี้ยเขาบอกก็รู้อ่ะรู้ทำไม มันก็เป็นอย่างนี้แหละ
อืม
สังคมเราเขาก็พูดประมาณเนี้ย
ค่ะ
ฮะก็พวกผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงก็ต้องรอให้ว่าทางหน่วยงานที่รับผิดชอบหรือรัฐบาลเนี่ยต้องออกเป็นนโยบายที่ชัดเจนออกมาช่วย
ค่ะคุณเฉลิมคิดว่าทำไมเจ้าหน้าที่ตำรวจถึงจัดการอะไรไม่ได้คะ
ครับ คือเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเขาก็จะไปคือนักการเมืองท้องถิ่นเนี่ย มันจะมีอำนาจเหนือคนพวกนี้อยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ตำรวจเองก็รู้ผิดถูกแต่ก็พูดอะไรไม่ได้เพราะว่าบางทีนักการเมืองเนี่ยเขามีอำนาจเขาสามารถที่จะโยกย้ายตำรวจได้ครับ
ค่ะ
อันนี้คือส่วนหนึ่งที่ตำรวจเขาก็บ่นเหมือนกันว่า
อืม
บางทีเนี่ยรู้ว่าผิดแต่ทำอะไรไม่ได้เพราะว่าคนคนนี้เขาก็อาจจะเป็นเด็กของคนนู้นคนนี้ก็ว่ากันไปนะครับเนี่ยมันกระทบต่อยศถาบรรดาศักดิ์เขานะ
ค่ะ เออ
ครับ
มันก็เลยมีอะไรมาอุดปากเขาไว้
ครับ
อย่างนั้นหรือเปล่าคะ
ก็มีฮะก็บางคนก็ร่วมกันทำเลยบางที่นะครับ
อืม
บางที่ก็ร่วมกันทำบางที่ก็พูดไม่ได้
ค่ะ
ก็เหมือนกับว่าก็ทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นไปก็มีฮะบางที่ก็เป็นตัวแทนนำเสนอเลยก็มี
อืม ค่ะ ค่ะ
ครับ
แต่ว่าตัวของผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างเองบางคนถูกทำร้ายถูกรุมกระทืบ
ครับ
แต่ก็ไม่กล้าที่จะให้ข้อมูลเหมือนกัน
ครับ เยอะครับที่มาร้องที่ผมเนี่ยโดนตีโดนฟันโดน เล็กๆน้อยๆนี่โดนเยอะแต่ว่าไอ้ที่หนักๆจริงๆเนี่ยที่ร้องไป
ค่ะ
ก็ทางมชน.ก็อย่าง ที่สน.มักกะสันก็ช่วยได้ครับ
ค่ะ
แต่หลายที่ก็ยังช่วยไม่ได้ก็มีอยู่ครับ
ค่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่ก่อนนะคะกลับมาในช่วงหน้าเราจะคุยกับตัวแทนผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างใน ย่านวัดกู้เจ้าของเรื่องนะคะที่มาร้องเรียนกับทางสถานีข่าวระวังภัยของเราสักครู่ค่ะ
ครับ